สวัสดีค่ะเยาวรักษ์ พวงมะเทศโสภณค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดค่ะ ในนามประธานคณะวิทยากรแกนนำโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า EESD นะคะ จุดแรกนะคะที่เราจัดอบรมในวันนี้ก็คือภูมิภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งเราได้มีมตินะคะที่จะมอบหมายให้สพป.ตราดของเราได้เป็นเจ้าภาพในการดำเนินงานจัดอบรมในครั้งนี้ จากการดำเนินงานตั้งแต่วันแรกนะคะ 29 ตั้งแต่เราเตรียมงานนะคะ วันที่ 30 วันที่ 1 จนถึงวันนี้วันสุดท้ายก็คือ วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ในฐานะที่เป็น ประธานคณะกรรมการวิทยากรแกนนำที่เป็นกรรมการและเลขานุการในการจัดงานในครั้งนี้ ก็รู้สึกปลาบปลื้มค่ะ ตั้งแต่วันแรกเลย หลายโรงเรียนหลายภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะภาคีเครือข่ายภายนอกนะคะ ได้ให้ความสำคัญและก็ให้ความร่วมมือมาร่วม แล้วก็ให้ความอนุเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นในด้านของวิทยากรกระบวนการนะคะ จากหน่วยงานภายนอกนั่นก็คือกรมการเปลี่ยนแปลงและสภาพภูมิอากาศ แล้วก็จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่เป็นหน่วยงานภายนอกที่ส่งเสริมและสนับสนุนมีความเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะรู้สึกภูมิใจมากนะคะที่ทางสพฐ.นะคะส่งผู้แทนโดย ผู้อำนวยการโครงการพิเศษสำนักนวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.ได้มีผู้แทนมาร่วมในพิธีเปิด และท่านก็สนับสนุนงบประมาณในการจัดอบรมเพื่อขยายผลให้กับวิทยากรแกนนำโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ภูมิภาคภาคกลางและภาคตะวันออก และที่สำคัญนะคะก็ได้มีผู้แทนนะคะหรือว่าตัวแทนขององค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้มาร่วมในพิธีเปิดของเราด้วย และวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ จากการที่ผู้เข้าอบรมจาก 70 คน 70 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจาก 26 จังหวัดนะคะก็มีความสุขแล้วก็ได้รับการอบรมพัฒนาตามหลักสูตรที่เป็น ไปด้วยความ เรียกว่ามีความสมบูรณ์อย่างยิ่งนะคะหลักสูตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลักสูตรของวันที่ 2 ของการอบรมนะคะ มีการเชื่อมโยงหลักสูตรบูรณาการนะคะของหลักสูตรปฐมวัยพ.ศ. 2568 ซึ่งเป็นหลักสูตรฉบับปรับปรุงใหม่แล้วก็หลักสูตรปฐมต้น 2568 ด้วย แล้วก็มีการสะท้อนผลมีการในส่วนของการทำงานเรามีการ AAR หรือว่ามีการพูดคุยกันในทุกๆตอนเย็นนะคะหลังจากที่จัดงานทำให้การจัดงานของเรามีการพัฒนาที่ดีขึ้นดีขึ้นเราก็จะแก้ไขเราไม่ได้มองว่าเป็นปัญหา แต่เรามองว่าเป็นความโชคดีแล้วที่มีโอกาสได้ทำงานนี้ ดังนั้นในนามผู้จัดเองนะคะก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เดินทางมาถึงวันนี้ได้ ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และความวัตถุประสงค์หลักนั่นคือในการเรื่องของการสร้างความตระหนักในเรื่องของการอนุรักษ์ และก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ ก็เราจะปลูกจิตสำนึกให้กับลูกๆนักเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา ในฐานะที่เป็นผู้บริหารการศึกษานะคะ เราก็มีส่วนสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นครูในสังกัด นักเรียนในสังกัด แล้วก็โรงเรียนในสังกัดของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สพป.ตราดเราดูแล สถานศึกษาในสังกัดของเราจำนวน 100 โรงเรียนกับ 1 สาขานะคะ ตรงนี้ก็คงจะผลักดันอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอบคุณนะคะคณะวิทยากรจากส่วนกลางที่เป็น support team ให้การสนับสนุนสำคัญยิ่งความพลังที่ยิ่งใหญ่ของวิทยากรแกนนำภูมิภาคภาคกลางของเราทั้ง 18 ท่าน วันนี้ได้ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ทำให้การจัดงานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และในวันนี้เราจะได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดซึ่งถือว่าในนามของพ่อเมืองตราดของเราก็จะให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรแล้วก็จะร่วมในพิธีปิดของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ